สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลามาติดตามสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง NBT พร้อมกับผมอิฐปารินทร์ในเวลาดีๆแบบนี้กันแล้วนะครับวันนี้นอกจากข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงของไทยแล้วก็ต่างประเทศมีมาอัปเดตกันแล้วครับเรายังมีหนังสือใหม่ดีๆน่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่มาฝากกันด้วยติดตามกันในทุกวันพุธแบบนี้ครับ ส่วนข่าวแรกเดี๋ยวเริ่มด้วยเรื่องราวในแวดวงคนบันเทิงไทยกันก่อนยังคงทยอยออกมาช่วยเหลือในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องคนไทยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ
ยังคงช่วยเหลือพี่ๆน้องๆคนไทยที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคนในวงการบันเทิง อย่างล่าสุดตลกชื่อดังหม่ำจกมกและครอบครัว ที่ทุกๆวันก็จะเข้าครัวทำอาหารเมนูต่างๆ ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านตามชุมชนต่างๆ เป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ที่เห็นกี่ครั้งก็อดยิ้มปลื้มใจไม่ได้ เช่นเดียวกับคู่รักสายบุญอย่างบอยพีชเมเกอร์และสาวเจี๊ยบพิจิตรา ที่ยังคงเดินหน้าส่งน้ำใจให้สังคม ผ่านรถพุ่มพวงอย่างต่อเนื่อง อย่างล่าสุดก็ตระเวนไปแจกจ่ายกับข้าว ให้พี่น้องชุมชนปูเหลี่ยมถนนจันทร์ชุมชนกิ่งจันทร์และชุมชนเจริญสุขใจ ปิดท้ายด้วยพระเอกหน้าตี๋อเล็กธีรเดชที่ล่าสุดได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าหน้ากากอนามัย 45,000 ชิ้น และเจลแอลกอฮอล์ 1,500 ชิ้น ถึงเจ้าหน้าที่แล้วนะ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะนำไปแจกจ่ายให้คนไร้บ้าน คนตาบอด คนที่ลำบาก และแคมป์คนงานต่างๆต่อไป ขอบคุณแฟนคลับที่ร่วมเงินกันสนับสนุน ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทุกๆท่าน และขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อย่างดีที่สุดด้วยแน่นอนเมื่อเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมวงการบันเทิง และแฟนๆเห็นแบบนี้ก็ไม่พลาดเข้าไปคอมเมนต์ถึงความมีน้ำใจของหนุ่มอเล็กกันมากมายเลยล่ะค่ะ
และในวันที่ 13 มิถุนายนที่กำลังจะมาถึงนี้ก็เป็นวันครบรอบ 29 ปีแห่งการจากไปของราชินีลูกทุ่งคนดังพุ่มพวงดวงจันทร์ปกติทุกปีจะมีการจัดงานรำลึกถึงการจากไปอย่างยิ่งใหญ่แต่ว่าปีนี้เนี่ยไม่สามารถจัดงานได้ซึ่งเป่าเปาวลีผู้ที่มีแม่ผึ้งเป็นต้นแบบก็เลยนำเงินจากการไลฟ์สดนะครับไปร่วมทำบุญในโอกาสแห่งนี้แทนครับ
ถือโอกาสครบรอบ 29 ปีรำลึกการจากไปของราชินีลูกทุ่งคนดัง พุ่มพวงดวงจันทร์ในวันที่ 13 มิถุนายนที่กำลังจะถึงไม่กี่วันนี้ ซึ่งปกติจะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีทัพคนรักเพลงลูกทุ่งและแฟนเพลงจากทั่วฟ้าเมืองไทยไปร่วมงานอย่างล้นหลามเป็นประจำทุกปีที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี แต่เนื่องจากปีนี้ยังคงอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงของงดจัดงานไว้ก่อน เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการต่างๆและความปลอดภัยของทุกคน แต่ก็มีนักร้องสาวเสียงเหน่อผู้มีราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับเป็นต้นแบบเปาเปาวลี เดินทางไปมอบเงินจำนวน 45,513 บาท ซึ่งเป็นเงินที่ได้จากการจัดไลฟ์คอนเสิร์ต 28 ปีดวงจันทร์กลางดวงใจพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อปีที่แล้ว ไปถวายให้กับพระอาจารย์อธิการประสงค์ คุณากโร เจ้าอาวาสวัดทับกระดาน อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อนำไปใช้ในการบำรุงวัดต่อไป ก่อนจะนำผลไม้พวงมาลัยไปถวายให้กับหุ่นแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
อัปเดตข่าวคราวในแวดวงบันเทิงบ้านเราไปแล้วนี่เปลี่ยนไปอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการเคป๊อปเอาใจเหล่า EXO-L กันบ้างครับกับการ comeback นะครับด้วยการปล่อยอัลบั้มพิเศษฉลองครบรอบ 9 ปีแห่งการเดบิวต์ของหนุ่มๆ EXO ครับ
กลับมาทวงบัลลังก์ King of K-pop กันแล้วนะคะ หลังห่างหายจากการปล่อยอัลบั้มไปเกือบ 2 ปีเต็ม สำหรับวงบอยแบนด์ชื่อดังจากเกาหลีใต้อย่าง EXO พร้อมกับอัลบั้มพิเศษฉลองครบรอบ 9 ปีของการเดบิวต์ที่มีชื่อว่า Don't Fight the Feeling ซึ่งทันทีที่ประกาศวันปล่อยอัลบั้มออกมาอย่างเป็นทางการเหล่า EXO-L ต่างก็ช่วยกันปลุกกระแสในช่วงหลายวันที่ผ่านมาด้วย #Don'tFightTheFeeling และพร้อมใจกันเปลี่ยนชื่อ Account ใน Twitter จนทะยานขึ้นสู่เทรนด์โลกอย่างรวดเร็ว แสดงให้เห็นถึงความคิดถึง และเฝ้ารอคอยการกลับมาของวงที่ตัวเองชื่นชอบเป็นอย่างมาก โดยหลังจากปล่อยมิวสิกวิดีโอออกมาเมื่อวานนี้ ก็มีแฟนๆ เข้าไปชมกันถึง 17 ล้านวิว เพียงระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง ซึ่งนอกจากเพลงเปิดตัวที่มีชื่อเดียวกันกับอัลบั้มแล้ว อัลบั้มนี้ยังมีอีก 4 เพลง ได้แก่ Paradise No Matter What Runaway และ Just As Usual โดยอัลบั้ม Don't Fight the Feeling นี้ก็เป็นการนำเสนอผ่านคอนเซปต์การท่องไปในอวกาศ ที่จะมาสานต่อเรื่องราวในจักรวาล Exoplanet ตั้งแต่เดบิวต์ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยเป็นภาคต่อจากเพลง Power ในอัลบั้ม The Wall ซึ่งพวกเขาเดินทางแยกย้ายกันไปยังดาวต่างๆ ทั่วกาแล็กซี่ แต่ในครั้งนี้ EXO ได้กลับมารวมตัวกันยังฐานทัพลับ และร่วมออกเดินทางด้วยกันอีกครั้ง และอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์สุดพิเศษที่แฟนๆ ต่างรอคอย ก็คือการกลับมาปรากฏตัวของเล สมาชิกชาวจีนที่ห่างหายจากการมีส่วนร่วมในอัลบั้มของวงตั้งแต่ปี 2018 ทำให้ Don't Fight the Feeling กลายเป็นดิจิตอลอัลบั้มจากศิลปินเกาหลีที่มียอดจองสูงสุดประจำปี 2021 บนแอปพลิเคชัน QQ Music ของประเทศจีน ด้วยยอดจองกว่า 600,000 อัลบั้ม และได้รับการตอบรับที่ดีจากเหล่า EXO-L ทั่วโลก ด้วยยอดพรีออเดอร์ถึง 1,220,181 อัลบั้มเลยล่ะค่ะ
ส่วนช่วงหนังสือออกใหม่ทุกวันพุธแบบนี้แน่นอนนะเรายังคัดสรรหนังสือคุณภาพที่ทั้งน่าอ่านน่าสนใจมาให้ได้อ่านกันเช่นเคยเราไปชมในช่วงนี้ได้เลยกับช่วงหนังสือออกใหม่ครับ
สำหรับช่วงหนังสือออกใหม่สัปดาห์นี้ แน่นอนดิฉันยังคงมาพร้อมกับหนังสือที่ทั้งน่าอ่านน่าสนใจจากสำนักพิมพ์ต่างๆ ที่คัดสรรมาฝากให้ได้อ่านแก้เบื่อกันยามว่างหลากเล่มหลายแนวเลยละค่ะ อย่างเล่มแรกวันนี้ขอเริ่มด้วยหนังสือซึ่งมีเนื้อหาเบาๆเอาใจเด็กๆนักอ่านวัยกระเตาะฟันน้ำนมกันก่อนเลยนะคะ กับหนึ่งในหนังสือชุดลูกลิงเรียนรู้ที่มาพร้อมกับรูปภาพประกอบสุดน่ารัก อย่างลูกลิงสวัสดี โดยเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปเจ้าของนามปากกาสุดน่ารักตุ๊บปอง ซึ่งมีจุดเด่นตรงเนื้อหาภายในเล่ม เต็มไปด้วยคำที่คล้องจองกัน เน้นการออกเสียงและจังหวะคล้ายภาษาดนตรี ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องเสียง วรรณยุกต์ให้กับเด็กๆได้อย่างสนุกสนานค่ะ ผ่านเรื่องราวของลูกลิงแสนน่ารัก ผู้ตื่นนอนแต่เช้า และมักจะกล่าวทักทายพ่อแม่และทุกคนที่พบเจอ ด้วยคำว่าสวัสดีอยู่เสมอจนเป็นนิสัย และนั่นก็เลยทำให้พ่อแม่ของเจ้าลิงน้อย ภาคภูมิใจในความน่ารักเป็นเด็กมีมารยาทดีของลูกลิงนั่นเองค่ะ ส่วนหนังสือเล่มต่อไปขอขยับไปเอาใจนักอ่านสายนิยายนวนิยายกันบ้างนะคะ กับหนังสือจากสำนักพิมพ์แจ่มใส อย่างไม่รู้ว่าไม่รักที่อยู่ในชุด Valentine's Different of Love ผลงานการเขียนจากปลายปากกาของทินทิน กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความปลาบปลื้ม แปรเปลี่ยนไปเป็นความรักที่ค่อยๆหยั่งรากลึกในหัวใจของหญิงสาว ผู้ทำทุกอย่างให้เขารับรู้ แต่ความผิดพลาดโดยไม่ได้ตั้งใจ กลับทำให้เขาคนนั้นไม่อาจรับรักเธอได้จนกระทั่งในวันที่เธอใกล้จะข้ามผ่านความรู้สึกเจ็บปวดเจียนตายนั้นไปได้ ชายหนุ่มคนดังกล่าวกลับหวนคืนมาอีกครั้ง พร้อมพยายามทำทุกอย่างเพื่อแสดงความรักให้เธอรับรู้ แต่เธอกลับไม่แน่ใจว่าจะรับรักเขาคนนั้นได้อีกครั้งหรือไม่ค่ะ และหนังสือเล่มสุดท้ายที่คัดสรรเลือกมาฝากก็น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ โดยเป็นหนังสือที่อยู่ในหมวดสุขภาพจากอีกหนึ่งสำนักพิมพ์คุณภาพอมรินทร์เฮลท์อย่างอวสานอัลไซเมอร์ The End of Alzheimer โดยนายแพทย์อีเบรเดเซนหนังสือที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่ง New York Times Bestseller ที่มียอดจำหน่ายในอเมริกาไปมากกว่า 300,000 เล่มสำหรับเนื้อหาภายในหนังสือเล่มนี้ ผู้เขียนใช้เวลาศึกษาค้นคว้าและวิจัยมานานกว่า 30 ปี เพื่อเสนอแนวทางการป้องกันและรักษาโรคอัลไซเมอร์ ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในระยะแรก รวมถึงอาการเสื่อมลงของสติปัญญาในโรคสมองเสื่อม ด้วยรูปแบบโปรแกรมรีโค้ดแก้ไขปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคดังกล่าว 36 ประการ ที่สามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับผู้ที่กำลังป่วยด้วยโรคนี้ด้วยค่ะ ซึ่งอธิบายผ่านภาษาที่ไม่ซับซ้อนตรงไปตรงมา อ่านแล้วสามารถเข้าใจได้ไม่ยาก และอาจจะเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ไปจากเดิม ว่ามันเป็นโรคที่สามารถป้องกันและรักษาได้ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะชมรายการย้อนหลัง หรือว่ามีข้อเสนอแนะติชมรายการก็เข้าไปพูดคุยกันได้เลยครับ ทางโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ ทั้ง Facebook Fanpage ข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT หรือจะเป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตอย่าง TikTok ครับ Entertain NBT 2 HD นะครับ ส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ